หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์เหมือนเดิมพี่น้อง มาแลบ่าวสิทธิ์แกงไรกินข้าวบ่าวสิทธิ์ลาพี่น้องมา มาแลนี่แกงบ่าวสิทธิ์ แกงคั้วหมูพี่น้อง แกงคั้วหมู แล้วก็เลียงทิยอดมะขามพี่น้อง แล้วก็ทอดไข่ แล้วก็คั้วปลาทูสดพี่น้อง ผักหนอกบ่าวสิทธิ์มีเดียวพี่น้อง มีถั่วฝักยาว มีลูกเขือ มีแล้วก็ตอปออิดหนึ่ง แล้วก็เนี่ย มีเท่านี้ ลูกเขือเปราะ มีผัก ไอ้ผักกาดน้ำครับ มาพี่น้องรับชมในประเทศต่างประเทศ หาข้าวหาปลามากินกับบ่าวสิทธิ์พี่น้องมา อย่าลืมนะพี่น้องนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง มา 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 คู่แฝดบ่าวสิทธิ์มาแล้วพี่น้องวันนี้ มา มา กินกันเลยมา ตักแกงกินข้าวก่อน เนี่ยแกงอาหารบ้านๆ เราต้องแกงอยู่แบบนี้พี่น้อง เนี่ยมีแกงอยู่แบบนี้ ดอกไก่พี่น้อง ไข่เจียว ข้าวร้อน แกงร้อนพี่น้อง จุกกว่าอย่าง อย่างที่รดน้ำไม่บ่อย รดน้ำไปเนาะ อย่าร้อนดิ จะว่าร้อนแป๊บๆ ดิ แกงคอไปเนาะ ร้อน พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดไหน คอมเมนต์มาคุยกันมั่งพี่น้อง คอมเมนต์มาทักทายได้พี่น้องนะ ข้าวร้อนแกงร้อนไปเนาะ เหือตัว นี่แกงคั้วปลาทูสดพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณแหละพี่น้องเอ้ย ที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมา ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง ไข่เจียวเนี่ย แกงกระโดนข้าวอร่อยพี่น้อง ได้แรงอก หรอย แกงเลียงอร่อย เลียงที่อร่อย แต่ว่าที่ไม่กระโดดมันร้อนดิ ปะปอเม็ด หรอยแต่ร้อน แซ่บคักพี่น้อง กินหรอย นี่เมียว่าใส่ปลายาง บัวไม่ต้องใส่ ใส่ปลายางก็หรอย แต่ผมไม่ชอบใส่ปลายาง แกงเลียงที่เฉยๆ พี่น้อง ไม่ใส่ไรหยดครับ คู่แฝดบ่าวสิทธิ์อยู่หล่อไหมพี่น้อง นี่คนที่สองเริ่มมาแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคนที่สามที่สี่ก็ตามมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย น้องน้ำแก้วเออ
น้ำเย็นไหม
น้ำเย็น เฮ้ย ร้อนเรือพี่น้องเออ มานะพี่น้อง หาข้าวหาปลามาเก็บอาทิตย์มาพี่น้อง ได้นั่งกินพร้อมๆ กันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์ขอกินต่อแล้วพี่น้อง เนาะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆ ไป แลพี่น้องว่าบ่าวสิทธิ์เอาอะไรมาฝากเราคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง มีความสุขมากๆ ขอให้รวยเงินรวยทอง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน พี่น้องรวยรวยรวยทุกคน พี่น้อง FC ทั้งในประเทศต่างประเทศครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคน